เบิ่งเบิ่งโอ้โห หมู่เดียวนี่พอเลย งัดทีเดียว
โอ้ อืม
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้องน็อตจ้า
พาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดเนาะมื้อนี้มาหมายบ้านเข้าเจ้าครับหมายก็อยู่อำเภอหนองบัวระเวเนาะแถวแถวบ้านห้วยยังดีนะพี่น้อง มาเลาะโคกเบิ้งเปลี่ยนหมายเบิ้งเป็นยังไง
สำรวจป่า
สำรวจป่า นี่มาพ่อนี่บ้านเข้าเจ้า เห็ดละโงกออกครับ ชุดแรกแหกหมาเนาะ ดอกนี้บ่ต้องเอา อีนี่ดอก
วันนี้เราร่วมเดินทางมาจากคนบ่าว
มาน้ำกันทั้งหมดหาคนครับ หัวหน้าทีมกะ
มันหนาลอง
หัวหน้ารองเนาะพามาแล้วก็เป็นเบ้าเป็ดเก๋แต่พูดครับอยู่คนละ หม่องกัน
ไป
ไปรุ่นกันเบิ่งกันไปเงาๆพี่น้อง
สำรวจป่าใหม่ ป่าเฮ็ดเพาะแหละพี่น้องที่เคยมาหาเฮ็ดเพาะให้ดูนั่นแหละ รอบนี้จะเป็นเฮ็ดรวมเฮ็ดละโงก คาดว่า บ่าวเพชรเจอไข่เฮ็ดละโงกพี่น้อง
เดี๋ยว
เนื้อตาเขาหนึ่งไข่ อ้าวบ่าวเพชรเจออีกแล้วไข่ที่สอง กำลังงามตัวนี้
เดี๋ยวครับ
ทรงคือทรง
ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง ไข่ไข่ กำลังดันดินเด้ นี่นะ มาไข่ตกกลมดีดีครับน่าจะเป็นละโงกขาวเนาะ
โอ้ใส่ตะกอนสำรวจเฮ็ดแล้ว โอ้โอ้เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
นี่ก่อน
ถอยหลังถอยหลัง อืม
โอ้
อุ้ย
ยจิ้มไข่มันอยู่ลึกโพด
เรดาร์ผิดพลาดนิดหน่อย เฮ้ย เคลียร์ดีๆก่อน เอออู้ ปาดงามเนาะ
กลุ่มบอกเลย
ตาดีแท้ ปาด นั่นเด้นั่นเด้ สามคนด้วยน่ะ ดูดีๆ นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยไปล่างเอา
อันนี้ไข่น้อย ก็เอาแล้ว
บ่ นี่แมนบ่ เด็กแต๋วแมน
ใช่
ไข่ไหม กลมดีขนาดครับ
อืม ออกออก
เอาแบบไหนเนาะบัดนี้เห็ดปวก
อืม
จิ้มแบบนี้เลย
โอ้ยโอ้ย มีครับ
ก้อนถ้าก้อนจังเก็บเปียงเบา
<laughs> อ้าดูหลักมันลึกขนาดเนาะ
ใส่ดอกเห็ดปวกมันเป็นดอกจังไดโอ้มันเป็นดอกจังซี่
แหลม
โอ้นี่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 ดอกนี้เป็นจังซี่นี่
เออดอกนั้นสวย
โอ้นั่นดอกงามเลย
โอ้นี่อืม
เยียบ
เอาบ่อเพชรงัดเงา ออกจากเงาไม้กัน
เอามันดอกจังซี่เห็ดปวกโอ้
โอ้ยรอยเขาเขี่ยเป็น
อยู่ลึก
ห้อยเขาเอาจน ละ
รอยเขางัดเหมือนรอยหมูป่านี่แหละ
ห้อยหมูป่าดูดเลยโอ้บัดใดเห็ดปวกมันออกตัวนี้ อืม
เอา งัดเบา
ลองงัดดูดูถอนเอาเลยดิ
โอ้
เอา
เขียนเนาะเบิ่ง หาแต่งัดเลยเบิ่งเด้อ หนึ่งสองนั่น
อุ้ย
บ่ขาดนี่เห็นว่านั่นน้อยเดียวนึง
เอาถอนเอาดิ
โอ้เห็ดปวกอีหยังนั่นคือดอกไงเลยปวกเข้าติ โอ้ย ที่เหลือไว้ให้คือเถอะเนาะ
ครึ่งดอก
หนึ่งสองอือตุบนั่น ว้าพี่น้องเป็นหยังครับดิโอ้โห เห็ดออกใต้ก้อนหิน เบิ้ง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 โอ้โห หมูเดียวนี่พอเลย อ่ะถอดมีดออกแล้วพูดนำมาได้พูดเลยเฮาพูดพูดพูด ครับต้องพอเห็ดปวก โอ้โหงามหลายไหมเนาะ ดอกไงก่อน อาจจะลีลาในจักหน่อยด้วยครับ เบา วัฒนัด ดึงขึ้นบ่ โอ้ยดอกนี้ ดีเดี๋ยวมีดแหลมมานำเนาะ
โอ้ หัวใจจะวาย ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชี้วิต
โอ ป๊าด
งัดทีเดียว ปัดแล้วปัดอีกครับ อ่าอันนี้ว่าท่านจำเนาะ
เก็บวางไปก่อนบ้าง
เนาะ
อืม
มันยังได้ยันเหยียบเดี๋ยววางไว้ก็ได้
งัดให้พี่ให้น้องดูก่อน แสงอาจจะไม่พอจักหน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ใต้กระเพิกหินเอาโลด
มาออกจุดใต้ก้อนหิน
โอ้
เห็ดปวกหยังบุเนี่ยปวกขาวบ่
จักเลยเด้อ
เอา มาเอายมนี่ก่อนวะนี่
โอ้ ได้ยินข่าวว่าเห็ดทางนี้มันออกพี่น้องก็เลยมาสำรวจดูโอ้ ทุกทีเด้อเหรอเนาะ
เห็ดบ้านแต่ของก็ออกหลายครับ แต่ว่ามันบ่มีเห็ด
แต่มันเป็นเห็ดรวม
อันนี้เนาะ
บ้านเราไม่มีเห็ดปวก
มันจะเป็นเห็ดรวมสมากกว่าบ้านเฮาเห็ดกอ
อยากสัมผัส งัดเห็ดปวกนะพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิต ที่
ปาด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 
ที่ได้พ้อหมู่ใหญ่จังซี่
อันนี้ดิเขาเขาทางไหน
นั่นละทางไหนมาอยู่นั่นละมันจะมุดเอา
ออกจากหมู่นี่เขาเขาทางด้านนู้นเนาะ
แม่น
มันมันมืด
เออแม่น้องๆกับเขานี่ก็ได้เดี๋ยว
อืม
กล้องที่คนน่ะที่ไปทางพุ่น เดี๋ยว สองดอก เห็นบ่
บ่เห็นแล้วละกล้องใหญ่นี้เหรอ ดูพี่น้องดูพี่น้อง มาทางนี้ก่อนโอ้ย
เฮ็ดจังไดล่ะ ไป ไปพูดได้ติ
เขาดีแล้ว
นี่ตามจริงแมงนอดเขานี่คนเก็บอยู่ทางพุ่นน่ะถูกต้นถูกต้องแล้ว
หัวมันร้อน
บ่เห็นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่เอามา
เห็น
เอามาแกะ
เห็นชัดกว่าข้างในอีก เออ ท่านั่นแหละ โอ้ อืม
หลุดไม้หลุดมือสั่น บ่าวสะแล้ว นี่ เดี๋ยวค่อยใส่ตาทีเดียวเนาะกวางไว้ก่อน ดอกพีเดียวบาทนี่ เขาได้เวลาคนเอา
คนก็อ้อมมาทางนี้ก่อนแม่
เดี๋ยวเอาจุ่มนี้ก่อน จึงสิอ้อมไป โอเค กระเป๋านี่ กระเป๋าสูงเลย มาเอาจากนี้แล้วพี่น้องมาดิ
เริ่มเลย โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตกพี่น้องดิ ตื่นเต้น
ถ้าเสียมน่าจะดีกว่านี้เนาะ อันนี้เขาบ่ฮู้ว่า
แม่นอยู่ เราไม่รู้ว่าเฮ็ดอะไรจะออกแท้แน่นอนพี่น้อง
แม่น เนี่ยมันเน่าดอกนี้ ฮึบบาย
โอ้ยขายาวริ้วเลยโอ้ยโอ้ย
หัวกระบาลเลย จิ้มพิษสูตรจิ้มว่าถึกสูตรกะขออภัยด้วยครับ
มือใหม่เนาะ
มือไม้ครับมือไม้
เซียนเฮ็ดก่อแดงติ
แมน เส้นเห็ดก้อแดงเห็ดก้อดำ
ส่วนหลายจะเป็นเฮ็ดถ่านแหละพี่น้องเอ้ยพูดไปนั่นแหละ โอ้ อลังการ อลังการเห็ดปวก อุ้ยสะอ่อนเนาะ
แต่อ่อนแต่อันบ้านเขาเจ้าเก็บประจำมันกะทิธรรมดาแหละเนาะ แต่สำหรับเฮานี่ที่ว่า
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นหลาย
แมน
โอ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตก โถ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 ขาเป็นขา ยังไม่หมดพี่น้องยังไม่หมด
เอาอีก โอ้หยิบดึงได้หมดเลยอะ ทั้งไต่ไข่ๆมันเป็นโพงปวกเนาะ
อืมดินกับพุยดี
แมนเพราะว่าจิ้มลงไปมันจะตกดังบัวเลยเด้
ยังไม่หมดพี่น้องทางนู้น
เอาได้หมดกับเถาก็เอาได้เห็ดปวก
ขั้นเท่าดอก
หมดตอด
อุ้ยสะอ่อนเอ้า อืม ไปได้อีก ปาดดอกในในที่ ใหญ่แท้อือหือ อือหือ ทางนี้ดิ
เนี่ย
เขามุมไหน
เอานี้ละ
เขามุมไหน
เอาอันนี้ก่อนอันนี้มันเน่าไปเนี่ย จะได้เน่าหรอมั้ง
เรียกเอา
เอาเอาได้บ่บ่ต้องงัดกับดึงขึ้น
ระวังในเด้อระวังขี้เข็บ
เดี๋ยวมีตัวตะก้อนนะนี่สีเก็บเนาะ
อืม ดึงใบไม้ออกแน่ๆนะ
เปล่า
มันบัง
มันบังมันอยู่นี่ ทำจริง บังไหมด้วยครับ อุ้ย เอาขามันขามันกินได้อยู่ ดอกน่าจะไปแล้วล่ะ เสียดาย โดนโดน โดนพอ ไปทั้งหนักเลย
อันนี้เอาบ่
เดี๋ยวมันก่อนเอาเป็นขาก่อน
เช็คสภาพ
อุ้ยบ่ได้มั้ง บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ดอก อืมเน่าแล้วนะ
ไปเอาใส่กระต่ายพี่น้องดู
ใส่ตา เฮ้ย ปาดเหลียวปาดอีก อย่ารำคาญด้วยครับ สะอ่อน สะอ่อนนี่หลี เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปคอยไปไปแต่งเอาอยู่บ้านเนาะเอาไปจังซี่ล่ะ
ไปเล้าขาเอา เราอยู่ป่าบ่ได้พี่น้องยุง เว้ย ยุงกัดมือ มาทันเด็กมาทันเด็กพี่น้อง หมู่เดียว
อะไรจะฟุกขนาดนั้น ได้รุ่นนี้เนาะพี่น้อง หัวกระสุน
เสียงทีมงานหมานกับบ่น้อทีมงานเฮา โอ้โห หมูนี่ต้อง
หมู่เดียว
เป็นร้อยหรือมั้งน้องบ่าวเนาะ
หนักตึกเลย
เป็นร้อยได้บ่
โอ้มันใจต้องไปนับต้องไปเช็คนับ
ร้อยดอก
พี่น้องท่านใดมันนับให้ด้วยครับว่ามูนี้
โอ้
นะครับพี่น้อง สรุปผลงาน พ่อหมู่เดียว <laughs> เอออันพ่อสองหมู่เนาะหมู่แหลกมันมันเหลียกระเจ้าเนาะ นี่ครับ นี่บ่แมนว่าของบ่าวหาผู้เดียวเด้พี่น้อง ทางทีมงานเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้พื้นที่เนาะพากันเดามากันเลยนะครับ
สำรวจป่าใหม่
ก็หาซอยกันกับพ่อก็เอื้นกันไปถ่ายคลิปเนาะก็สิได้เป็นคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับนี่ หมานอยู่ดอกทุกคนก็สิแบ่งกันไปแจงก็สิได้ผู้ละแจงอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามันหมู่ใหญ่ครับหนักตึงเลยก็เอากระตาใหญ่มานำเนาะ <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีข้อหมานเนาะฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับตั้งแต่ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ